Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
ดู เดย์ ดรีม ประกาศความสำเร็จกลยุทธ์ Fandom Marketing เดินหน้าลุยตลาดความงามเต็มสูบ ชูแนวคิด Innovate for a Better Future กรุงเทพมหานคร วันที่ 18 สิงหาคม 2568 บริษัท ดู เดย์ ดรีม จำกัด มหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ความงามและสุขภาพชั้นนำของไทย ย้ำกลยุทธ์ Fandom Marketing ยังเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่ทรงพลังดันแบรนด์เรือธง สปาร์เคิลเลอซาชาและออกซิเคียวสู่ความสำเร็จขึ้นแท่นแชมป์ยอดจำหน่าย พร้อมเจาะฐานลูกค้ากลุ่มใหม่อย่างต่อเนื่อง มั่นใจภายในปี 2568 ทั้ง 3 แบรนด์ พร้อมเติบโตสู่ผู้นำตลาดนางสาวนันทวรรณ สุวรรณเดชประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทดู เดย์ ดรีม จำกัด มหาชน กล่าวว่าบริษัทดำเนินธุรกิจครอบคลุมหลากหลายหมวดหมู่ อาทิผลิตภัณฑ์บำรุงผิว ผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปาก อุปกรณ์จัดแต่งทรงผม อุปกรณ์เพื่อสุขภาพและการออกกำลังกาย เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน เครื่องครัวและสินค้าไลฟ์สไตล์ส่งผลให้ในปี 2567 บริษัทมียอดขายรวมทะลุ 1,500 ล้านบาท 3 เทรนด์หลักขับเคลื่อนดู เดย์ ดรีมสู่ผู้นำตลาด นอกเหนือจากการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เน้นผู้บริโภคเป็นศูนย์กลางแล้ว ความสำเร็จของดู เดย์ ดรีมยังคงเดินหน้าขับเคลื่อนด้วย 3 เทรนด์สำคัญได้แก่ 1. From Beauty to Holistic Living ผู้บริโภคให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตโดยรวม นอกจากความงามภายนอกแล้วยังให้ความสำคัญกับสุขภาพที่ดี ความสะดวกสบายที่ทำให้ชีวิตวันง่ายและดีขึ้น เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต 2. From Mass to Personalization ผู้บริโภคต้องการผลิตภัณฑ์ที่เข้าใจปัญหาเฉพาะตัวมากขึ้น เช่นปัญหาผิวที่แตกต่างสภาพเส้นผมปัญหาช่องปากหรือไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่แตกต่างกันทำให้นวัตกรรมต้องมีความเจาะจงและเข้าถึงง่าย 3. From Functional to Emotional ผู้บริโภคเลือกแบรนด์ที่ไม่ใช่แค่ให้ผลลัพธ์ดี แต่ต้องมาพร้อมภาพลักษณ์และความรู้สึกร่วมต่อแบรนด์ที่ผู้บริโภครู้สึกเชื่อมโยงตลอดจนมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม กลยุทธ์สำคัญภายใต้แนวคิด Innovate for a Better Future 1. Consumer Driven Innovation พัฒนานวัตกรรมโดยมีผู้บริโภคเป็นศูนย์กลาง ตอบโจทย์ความต้องการที่เปลี่ยนไป พร้อมส่งเสริมสุขภาพและความงามอย่างยั่งยืน 2. Channel Expansion เดินหน้าขยายตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ ควบคู่กับการเสริมพลังช่องการจัดจำหน่ายให้ทั่วประเทศและครอบคลุมทั้งออนไลน์และออฟไลน์ 3. เทคโนโลยียกระดับศักยภาพขององค์กรด้วยเทคโนโลยี ข้อมูลเพื่อสร้างกลยุทธ์ที่แม่นยำ 4. Agility พัฒนาศักยภาพของบุคลากรอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจ Fandom Marketing พลังแฟนคลับที่สร้างความสำเร็จพร้อมกันนี้ ยังคว้ารางวัล Best Toothpaste จาก EVEANDBOY Best Selling Award 2024 และสุดยอดสินค้าขายดีประเภทยาสีฟันเพื่อฟันขาวจากวัตสัน HWB Award 2024 ดึงหลิงหลิงศิริลักษณ์คองที่มียอดผู้ติดตามบนแพลตฟอร์มโซเชียล รวม 4.2 ล้านคนถ่ายทอดจุดเด่นของแบรนด์เรื่องอัพฟันขาวไบรท์มั่นใจได้ในทุกวัน ออฟซีเคียวผู้นำตลาดผลิตภัณฑ์ดูแลปัญหาสิวและผิวแพ้ง่าย และคว้ารางวัล EVEANDBOY Best Selling Award 2024 ในหมวด Best Acne Spot Treatment จากสินค้า Off Clear Acne Clear Potion ใช้เจดเจดพิพัฒน์ติลพรพัฒน์ยอดผู้ติดตามรวม 3.4 ล้านคนดอกจัน ถ่ายทอดภาพลักษณ์คนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจดูแลตัวเอง ผ่านแคมเปญ Acne Care Expert วางโรดแมปสู่การเป็นผู้นำตลาดความงามและสุขภาพดูเดย์ดรีมจะเดินหน้าสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่งและเพิ่มรายได้อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดได้จัดงานดูเดย์ดรีม Innovate for a Better Future ควบคู่กับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ร่วมกับพันธมิตร และขยายช่องทางจัดจำหน่ายสู่ตลาดสำคัญในเอเชีย เพื่อมุ่งสู่การเป็นผู้นำธุรกิจความงามและสุขภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอนาคตอันใกล้
วันนี้มาร่วมอีเวนต์ใหญ่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ เป็นไงบ้าง
ค่ะ
วันนี้มาร่วมงานอีเวนต์เป็นไงบ้างคะ
ก็ ดีใจค่ะดีใจที่แบบว่าเป็นบริษัทเครือเดียวกัน แล้วก็แบบเวลาออกอีเวนต์ก็ออกคู่กันอะไรอย่างเงี้ยมันแบบรู้สึกดี future อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจดีใจมากเลย
แต่ละแบรนด์เลยของเราแบรนด์อะไร
ก็รู้สึกดีใจแล้วเป็นเกียรติมากที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Sparkle แล้วก็ส่วนตัวใช้แล้วชอบชอบตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ตอนนี้ก็มีหลานนำมาอยู่ในบ้านนะคะก็ใช้ดีทั้งแปรงสีฟันแล้วก็ใช้ ยาสีฟันเลยค่ะ ก็ฝาก Sparkle ด้วยนะคะ ของออมก็ฝากเลอซาชาด้วยนะคะ
มาเป็นครอบครัวกับดูเดดีมไหมคะ
คะ
มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับดูเดดีม
ค่ะ รู้สึกดีใจ ดีใจแล้วรู้สึกว่าเป็น พอทำงานแล้วรู้สึกว่าทีมงานที่ได้ร่วมงานตั้งใจมากเลยเขาดูแลเราดีมากเลย เขาก็ทุกคน ที่ใส่ใจผลิตภัณฑ์ ใช่ที่ออกมาให้เราได้ใช้ได้ดีมากเลยรู้สึกว่า
มีคุณภาพเนาะใช
คุณภาพ
่
ก็เลยรู้สึกว่าดีใจที่ได้ร่วมงานกับ
วันนี้ก็มีแฟนๆมาให้กำลังใจล้นหลามเช่นเคย
ใช่ ก็มีทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศไทย
วันนี้มาเยอะจริงๆนะแบบว่ามองไปอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมก็แบบมองไปสุดลูกตาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณนะขอบคุณมากๆนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะก็หวังว่าจะได้เจอกันแบบนี้อีกหลายๆงานเลยแล้วก็ต้องขอบคุณ ดู เดย์ ดรีม Sparkle แล้วก็เลอซาชาด้วยที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาทำให้พวกเราได้เจอกัน
เหมือนทุกอีเวนต์ตอนนี้คือเราแฟนคลับแน่นทุกอีเวนต์เลยเป็นไงบ้างทั้งคนจีนทั้งคนไทย
ดีใจดีใจดีใจเพราะว่าแฟนๆก็มา support เราอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจคือพอมีงานแล้วมีแฟนๆมาอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่าหายตื่นเต้นแล้วก็อบอุ่นใจด้วย
อย่างวันนี้ใช้คำว่าห้างแตกได้เลยไหมคะ
ห้างแตก
เออหลิงออมห้างแตก
ห้างเขาใหญ่
คนมันเยอะมากแบบว่าแน่นจนแบบว่าใช้พื้นที่
คนแน่น
ยังเดินได้อยู่
เออ
ใช่ใช่มีการจัดระเบียบเกิดขึ้น
ฮัลโหลอยากให้ฝากผลิตภัณฑ์นิดนึงค่ะฝากผลิตภัณฑ์
ค่ะก็ขอฝากผลิตภัณฑ์นะคะแปรงสีฟันที่เป็น Triple Active ของSparkle นะคะทั้ง3รสก็สามารถเลือกใช้ได้เลยส่วนยาสีฟัน มีหลายสูตรให้เลือกเลยนะคะส่วนตัวชอบIntense White แล้วก็ Coffee and Tea ก็ใช้บ่อยค่ะก็ลองไปเลือกดูนะคะสามารถหาซื้อได้ร้านสะดวกซื้อเลยค่ะ
อืม
สำหรับออมนะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เลอซาช่าค่ะก็จะมีทั้งไดร์เป่าผมนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือวันนี้เพิ่งเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เลยค่ะเป็น แค่ขอเรียบเรียงก่อน Prolux Hyper Air Styler
เออ
เป็นไดร์เป่าผมที่เปลี่ยนได้ถึง7หัวจะทำสไตล์ไหนก็เอาอยู่ทุกทรงเลยค่ะแล้วก็เป่าแล้วเนี่ยผมมีน้ำหนักสวย
อืม
ด้วย
<laughs>
ใช่
ใครนะคะสวย
สวยเหมือน พี่หลิงเลยน้องออม
เออ
อ่ะล่าสุดไปงานรับรางวัลมา
แสดงความยินดีขอแสดงความยินดีก่อนทั้งคู่เลย
ขอบคุณนะคะ
<laughs> เป็นไงบ้างกับรางวัลนี้ทุกคน
แต่ละคนได้รับรางวัลอะไร
ครับ ได้รับรางวัล ชื่อยาวนิดนึง
<laughs> พี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันเลยให้ตอบ
รางวัลแบบ
อ๋อออมจำได้ไหมลูก
ของออมนักแสดง ของนักแส แรงที่น่าจับตามอง
เออของพี่หลิงแล้ว <laughs> แป๊บนึงกำลังเปิด
ยอดนิยม
เออ
อ่า
เป็นไงบ้างความรู้สึกดีกว่าความรู้สึกเป็นไงบ้างอ่ะพี่หลิงก่อน
ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะคือเวยปัวเป็น APP ของจีน
อืม
ซึ่งเราก็จริงๆเราก็ไม่ค่อยเล่น social นะแต่ว่าด้วยที่ว่าเรามีแฟนอินเตอร์ก็เลยไปหัดเล่นเราไม่คิดว่ามีคนติดตามเยอะขนาดนี้แล้วก็
อืม
เราสามารถได้ interact กับแฟนแฟนอินเตอร์ในแอปเวยปัวก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้รับรางวัลแล้วก็มีเมตตาก็ขอขอบคุณทางเวยปัวแล้วก็แฟนๆที่คอย
อืม
support แล้วก็คอยกดถูกกดผิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็คอมเมนต์ไม่ดีบ้างก็ขอบคุณความเข้าใจนะคะเดี๋ยวจะไปหาบ่อยๆในเว็บ
เออ
สำหรับออมใช่ไหมคือจริงๆก็ดีใจค่ะดีใจมากแบบว่าไม่คิดว่าแบบเราจะมีวันนี้อะไรอย่างเงี้ยเรามีวันนี้ได้นอกจากผู้ใหญ่ก็คือแฟนๆทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นแฟนๆไทยหรือว่าแฟนๆต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เมื่อวานเว่ยปัวก็ชวนเราให้ไปรับรางวัลเนาะ
อันนั้น อืม อืม
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อืม
แฟนๆบอกว่าอยากให้ออมเล่นเว่ยป๋อบ่อยๆออมบอกว่าออมอ่ะเล่นไม่ค่อยถนัดแต่ว่าจะแบบพยายามเข้าไปให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่เขาเรียกร้องอะไรให้อัพคลิปอัพรูป
ใช่อัพอะไรในเว่ยป๋อหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เอออย่างเช่นรูปที่ถ่ายแล้วก็ยังไม่ได้อัพที่มีจุ๊บแกะเออ
แฟนๆบอกเมื่อไหร่จะลง
<laughs> เมื่อไหร่จะลงอะไรอย่างงี้
ในส่วนนั้นอาจจะยัง
เอออาจจะยังหรอแสดงว่าแฟนๆยังไม่มีโอกาสจะได้เห็น
คือมันต้องเก็บไว้ดูกันเองหรือยังไง
เออ
แต่หนูเป็นคนชอบถ่ายคลิปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยก็มักถ่ายแล้วก็แบบเก็บไว้คนเดียวไม่แบ่งให้ใคร
อืม
มีเยอะไหมที่ถ่าย
เยอะมากลองถามแฟนๆเดี๋ยวแฟนๆเขาจะแบบโมโหนะเพราะว่าหนูว่าชอบบอกว่าหนูจะปล่อยแล้วหนูก็ไม่กล้าปล่อย
อื
จริงๆเล่า
ม
moment วันนั้นให้หน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมจุ๊บ
เออเกิดอะไรขึ้นทำไมแบบ
ไปจุ๊บแก้ม
แก้มหรืออะไร
ไม่มีอะไร
มันให้กำลังใจอะไร
ก็ congratulation นะคะ sis แล้วก็จุ๊บหนึ่งที
อ่า เพราะปกติเราก็จุ๊บบ่อยเวลาแสดงความยินดี
ค่ะ
จริงไหมพี่หลิง
<laughs> จริงไหมพี่หลิงพี่หลิงอย่าเกรง
ฮะ เอาจริงๆไม่ปกติน้องถูก
น้องจุ๊บเหม่งจุ๊บหัว
แล้วหลิงก็ หลิงก็
อ่าอ่าอ่า
โอเคก็ถูก เออใช่เปล่าอืมบ้างแต่คือเขินคือเจเจก็เขินไง
เขาคนเยอะไงวันนั้นน่ะ
อ่า
ก็ยังไง
แล้วพี่หลิงไม่แบบแสดงความยินดีกับเขาเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะแสดงความยินดี
มีจุ๊บกลับไหมคะ
จุ๊บกลับไหมแสดงความยินดีเพราะเขาก็แสดงความยินดีกับเรา
เออจะแสดงความยินดี
ไว้ชีวิตหลิงหลิง
แบบนี้
ไว้ชีวิต
always ยิ่ง introvert อยู่ แล้วแบบ
<laughs> เออเออ
ใช่แต่ว่าคือเราก็แสดงความยินดีกับน้องออมด้วยใช่ก็ดีใจมากๆกับรางวัลที่น้องออมได้รับ
อืม อืมกลายเป็นว่า
เป็นไงน้องออมไปเจอกับคุณเจสสิก้า
อ๋อใช่เจอเดินผ่านกันใช่เขาสวยมากเจอนักแสดงหลายๆท่านเลย
อืม อย่างเราก็เป็นแฟนเพลงของเขาด้วยแสดงว่าเต้นได้น้องออม
ก็ Girl Generation เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
เออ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 ดีใจปะ
มี
<laughs> จีจีจี
การเกงครบทุกสี
เออ แต่ก็แบบว่ามีความสุข
มีความสุข
ได้เจอเหมือนเจอไอดอลเนาะ
เจอคนเยอะใช่
อืม อืมตอนนี้เหมือนเราถูกยกให้เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่กวาดรางวัลละ หลังจากนี้น้อมรับไหมคะ
ไม่รับ
<laughs>
รางวัลต้องออกงานครั้งที่สองเอง
หลังจากนี้ไงหลังจากนี้อืม
ใจเย็นค่ะก็ขอบคุณ
ได้หมดถ้าสดชื่น
<laughs>
ค่ะ
ปีนี้คือแบบเตรียมตู้ไว้หรือยังกวาดรางวัล
เออ
อะไรนะคะ
เตรียมตู้
เตรียมตู้ไว้หรือยังแบบว่า ตู้โชว์รับตู้โชว์อะแบบ
ไว้เก็บรางวัล
แล้วรางวัลมาเยอะขนาดนี้
นักล่ารางวัลนักล่ารางวัล
ตอนนี้มีแต่ตู้รองเท้า
<laughs>
มันไม่มีตู้รางวัล
ต้องซื้อไหมคะ
เออ
แต่ว่าก็ยินดีถ้าแบบว่าคือต้องบอกว่าทุกรางวัลน่ะดีใจกับแรงต้องขอบคุณแฟนๆ
อืม
ก็ต้องขอบคุณ ถ้าได้รับงานที่สามจะเก็บตังค์ซื้อตู้
<laughs> เออน้องออมล่ะคะลูก
เช่นกันค่ะ
อืม
เช่นกันก็จริงๆอย่างที่พี่หลิงบอกเลยค่ะว่ามันมาจากแรง support ของทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็น
อ่า
จากแรงโหวตหรือว่ากรรมการเลือกหรือว่าแม้แต่ว่างานต่างๆก็ต้องขอบคุณมากๆที่แบบร่วมแรงร่วมใจ ทำให้เราได้รับรางวัลน่ารักน่ารักอีก
เออ ก็แสดงว่าบ้านใหม่ก็อาจจะมีตู้รับตู้โชว์รางวัล
ใช่
เออ
มีสิทธิ์เดินเข้ามาแล้วเจออะไร
เออ เออ <laughs> หลิงยังดูงงอืมก็รอติดตามเนาะ
รอติดตามค่ะ
อ่ะพูดถึงซีรีส์
ซีรีส์เพียงเธอ
เป็นยังไงบ้างโอ้ล่าสุดก็ขึ้นเทรนด์โลกอีกแล้วตลอดไป
พี่เหรอ
คือแบบทุก EP เลย
อืม
ขึ้นทุก EP เลยว้า
เออ
You are the best แฟนๆก็ขอบคุณแฟนๆที่ช่วยกันเพลงเพียงเธอด้วยนะใน X เนาะใน X ใช่
อืม
ก็ ถ้าง่วงก็นอนบ้าง
จริงจะบอกว่าถ้าแบบไม่เทรนจนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออ
ก็นอนนะเพราะว่าบางคนอ่ะออมเห็นเขาออกมาเทรนว่ายังไม่ได้นอนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เฮ้ยพักบ้างนะเราเอาแบบจอยๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมบางคนบอกว่า
ตื่นมาแล้วเห็นแสดงว่าตื่นมาแล้วเห็นแฟนๆแบบว่าอันนี้อยู่ก็คือตกใจเลยใช่ไหมเพราะ
แต่บางครั้งตัวเองก็ยังไม่นอน
เพราะเราก็ดูเทรนด์ด้วย
นึกว่า
ใช่
<laughs>
หนึ่งในนั้นก็คือฉันเอง
เออบางคนบอกว่าดูซีรีส์มือตาดูแต่มือปั่นอยู่ เราก็เป็น
หูฟัง
หูฟัง
กด
แต่ตาไม่ได้ดูนะ
ตาสองข้างคนกดอยู่ข้างล่าง
<laughs>
ข้างนี้ดู แฟนๆเก่งนะ
เออ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยสุดๆตอนนี้
ใช่ ตอนนี้ EP วีคนี้น่าจะ EP 6 EP 5ผ่านไปแล้ววีคนี้
คือหก
EP 6ก็5 EP ที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าได้รับ ตอบรับแบบดีมากขอบคุณทุกคนที่ชอบอย่าง
เป็นไงบ้างถึงไหนแล้ว ถึงไหนแล้ว
ทุกคนที่คอย support พวกเรานะคะ
เบลล่ากับพี่ตะวัน fever มากเมื่อไหร่จะรักกันคะ
เบลล่ากับพี่ตะวันเหรอ น่าจะ EP
อุ้ยอุ้ยเกือบแล้ว
เอ๊ะ EP ที่ผ่านมายังไม่รักกัน
รักแล้วรักแล้ว
รักแล้ว
รักแล้ว
จัดการ
อาจจะยัง
ก่อนนะ
ตอนนี้
ปีที่ผ่านมาก็ถึงอยู่
ตอนนี้
ได้อยู่
ไปแล้ว
เป็นนักวางแผน
นักกอง
ชอบวางแผน พีทการละคร
ก็ มีหลายคนชื่นชมน้องออมซีนดราม่าคือบทยาวมาก เป็นไงบ้างซีนดราม่าบนดาดฟ้า
จบแล้วเหรอ
ยาวมาก
ก็เตรียมตัวนานมากตั้งแต่รับบทมา ว่าระยะเวลานั้นน่ะก็จริงๆก็เตรียมได้
ไม่คือ
ตั้งแต่ไพลอต
ใช่ตั้งแต่ที่ถ่าย pilot อะเราถ่ายที่โรงแรมผมเพราะฉะนั้นเราแบบ เอาจำบทนี้มาตั้งแต่แรกแต่เป็นไม่ได้ท่องทุกวันนะแต่ว่าแบบพอได้มาก็อ่าน
อืม
อาทิตย์นี้บทจะถ่ายก็อ่านอีกอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเหมือนอ่านมาทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบข้างบนอุปสรรคก็เยอะมากแบบมีลมตาแห้งอะไรอย่างเงี้ยน้ำตาไหลนะร้องไห้ปกติแต่ตาแห้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบลมมันแรงมากแล้วก็แบบผมเข้าหน้าอะไร
อืม อืม
มีอุปสรรคเยอะมาก
มากแปลว่าบทมันออกมาจากใจ
ถามพี่นาย ออกจากใจพี่นายเลย
แต่มันก็ฟินเลยเพราะว่าเป็นฉากชกกันครั้งแรกในเรื่อง
ครั้งแรกใน8 ปี
ใน8 ปี
แอบรักมา 8 ปีในเรื่อง
หรอ อ๋อ หมายถึงตัวละครในเรื่องเป็นยังไงบ้างซีนนั้น เศร้าและ ต้องมากรี๊ดต่อ
อารมณ์สวิง
<laughs> ไบโพล่าใช่ไหมที่บอก
แบบว่าแบบพูดเหมือนระบายความในใจ
เออ เขินไหมคะพี่หนิง
คะหลิงเหรอ
เขินไหม
ถามว่าเขินไหมคือเห็นแบบคือต้องบอกว่าน้องออมตั้งใจกับซีนนี้มากๆหนูก็แอบเป็นกำลังใจแต่ว่าในใจในขณะที่หนูก็ต้องมีสติกับน้องออม
เออ
ด้วย
เขินไหม เรียกว่ามีหลายอารมณ์และกันมีหลายมิติ
อืม
ใช่เพราะว่าตั้งแต่แบบปฏิเสธแล้วก็ความในใจจนแบบว่าเออไม่ไหวแล้วยอมรับรับรักอะไรอย่างเงี้ยมีหลายอารมณ์มาก
อืม
ต้องไปดูนะคะซีนนั้นบนเพดาน
เอออะ
ว่าน้องออมแสดงได้ยอดเยี่ยมขนาดไหน
เอออ่ะ spoil EP 6หน่อยพี่หน้าจะได้มี love scene อีกไหมคะ
EP 6
เพราะว่าเราหรือว่าเราต้องลุ้นไปแต่ละ EP
ดู teaser มันจะเป็นอะไรต่อนะ
เออ EP 6ก็น่าจะ
มีตะวัน
พี่ตะวันน่าจะเริ่มจัดการ
<laughs>
มีฉากในเต็นท์หนึ่งมา
อ๋อ เอ้ามันมีเฉยๆในเต็นท์อะไรล่ะคะ จริงๆนอนแยกกัน
หน้าเต็นท์นะ
เออ
นอนแยกเต็นท์กันนะคะอย่างนี้
เออ อืมแต่กลางคืน
น้องไอล่าอาจจะตกน้ำ
เออกลางคืนมันจะมีหนาวนะ
ตัวอย่าง
กลางคืนมันมีหนาวไหมหนาว
หนาว
แล้วนอนแยกกันจะทำไง
ผมหน้า
เออจบ
ใช้เลอซาช่าเป่า
เออ
เอ้นอกจาก episode 5ที่เล่นดีมากแบบมีจดบทบนเพดาน มีคนบอกว่าแต่งเพลงเก่งด้วย
ดาดฟ้าดาดฟ้า
ใครแต่ง
ล่าสุดไปแต่งเพลงกับพี่สมิธแล้วก็บอกว่า แฟนมีแฟนซิกแพคชื่อหลิงออม
อ๋อแต่งเพลงกับพี่สมิธ
มันยังไง
ก็แต่งเพลงเฉยๆแล้วก็นั่งเล่นต่อเราแต่งกันมา
ทำไมต้องเป็นพี่หลิง
เรานั่งดีดกีตาร์กันมาครึ่งชั่วโมงค่ะแล้วเราก็แบบร้องไปเรื่อย ตอนนั้นเราเข้ารายการ
ร้องว่าอะไรนะ
เออเราว่าอะไรอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเขา
เออ แฟนจะมีซิกแพค แล้วแฟนหนูชื่ออะไรล่ะจ๊ะ
ว่ามันฟ้อง คนก็
ลิงคอง
เออคือก็อ่ะแฟนออม
พี่หลิงได้ยินแล้วรู้สึกดี
พี่พีพี น้องพีพีไลน์มา
น้องแต่งเพลงให้
แต่งเพลงเป็นการแต่งเพลงนะคะ
ทำตัวไม่ดูคลิปหนังสือมาอ่านก่อน
ทำไมไม่แต่งชื่อแบบพี่ตะวันอะไรเงี้ยชื่อพี่หลิง
มันเข้า
ล่าสุดทวงกันบ้านที่สอบถามไปครั้งที่แล้วตั้งชื่อตรงกันหรือยังคะ
ชื่อน้องอะไรดีอะบอกเราอะเดี๋ยวคิดกับพี่หลิงเดี๋ยวโพสต์ไปใน โซเชียลแล้วกัน
เร็วๆนี้เขาพักยังไงคะ
เพื่อนน้องเขา
อ๋อคือครับ
ใช่สิ้นเดือนนี้แล้ว
อ๋อครับ
วันที่ 30ป่ะ
ยังไง
วันที่30เดือนนี้ค่ะจัด Girl Club นะคะครั้งแรกของทางประเทศไทยค่ะก็
เออ
เมื่อกี้ก็มีหลายความคิดเห็นนะคะให้หลิงล้มมวยกับภาพล้มมวยตอนนี้ก็อยู่ในการตัดสินใจอยู่นะคะยังสรุปไม่ได้ค่ะครับผม
ไม่ก้อยไม่ก้อย
เป็นอะไรที่ค่อนข้างลุ้นนะคะแต่ว่า
ใจเย็นพี่น้อง
เล่นเล่นเล่นเต็มที่เลยเอาว่าเล่นเต็มที่เลย
ไม่ต้องอ่อนให้ออมก็ได้เนาะ
ไม่ต้องอ่อนให้ออมก็ได้
เอาสิใครจะกล้าล่ะ ติดตามกันนะคะ
ก็ติดตาม
อ่าสิ้นเดือนนี้
กัน
อัปเดตกันเรื่อยๆโอเค <laughs> โอเคสาวๆพี่ขอพับนิ่งก่อนนะ อ่ะ